เลยค่ะคุณน้อง
เป็นลำกรเนาะ
ลำก้อนครับอาจารย์หมอแค้น เมื่อกี้เห็นออฟลำคนเดียวใช่ไหมครับหมอลำเพลินมาที่นี่หมอลำครูหมอลำก่อนก็ต้องพี่ครู ล่ะเอ้ย บ้านอยู่อูนอนอยู่ใส่นอบอกไอ้ายในเด้อยกหน้ายกรุ่นเอามานี่ไอ้ายสิขอเกี่ยวเจ้าในเด้อก่อนคำคุณเด้เพิ่นว่า สิเกี่ยวสาวหมอลำเด้ออีแม่ ไปลายเอ้ยแก้มเจ้าไปลาย ไปลายเอ้ยแก้มสาวหมอลำก็เป็นสีไปลาย ไอ้ายบ่เปิดบ่นายว่าแต่ได้เป็นเมีย บอกให้ไอายแลนกะสิแลน บอกให้ไอายเลียกะสิเลีย
แม่นหยังล่ะว่างั้น
กินเขากินเขา
อ๋อ
ว่าแต่ได้เป็นเมีย800,000นาย กะสิแบ่ง บ่แพง โอ้ยละนอ นวลนวล เอ ฟังเดือเกี่ยวไทยเดียวเกี่ยวใหม่ฟังเดือเกี่ยวไทยเดียวเกี่ยวใหม่พ่อพระไทยแล้วย้อนว่าของหลวงหวมไผ่เกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่สิได้บ่มาเห็นญาติแต่เป็นกรรมเวรสักกะเซนลงหมอยสวิตสวอยลงกะลงเลงลงเลงเป็นเดือนางเป็นสปีสันเอละมือบากะหวยผู้ตัวตวมตัวตัวตวมตัวกวยโอนอนปีผู้สีไปตาผู้กันแท้แก่หัวบัวบานบางกลางบึงใบโบ ลมนั้นเดือลมพัดมาปินเปลี่ยนเสลียงกันปินใบ งามหลายดีงามหลายดีปานว่าเทพทอนไทยพระอินทร์บ่อนลงมาอานิจาคนงามอลามสีสวยโก สวยโกพระจันทร์โทเริงฟ้ากำดวงตาลาปปานหน้าของอุ่นว่าเด้อคำเอ่ยโอสยิ้มน้อยหน่อยลองดูสิแม่คุณยิ้มยอกสู้ยิ้มยอกสู้กระทำท่าพาเพลินตาชายเหมือนชมพระนางพวมหมอยอายิ้มนิดเถิดแม่โนน้อยเอายิ้มเบิ่งกันนะอีหลาป้าดคือว่าผมงามแต่แม่ มีผู้ใดอยากได้ไปเป็นลูกไผ่บ่หนอลูกไผ่คนอีสาน ล่ำไปแล้วบัดนี้สิขอฟ้อนเกี่ยวให้พี่น้องเข้าเบิ่งได้น้องแอม
อ๋อ